Hello สวัสดีครับ Welcome to MaMère Rio voicing English. What I have for you today? Today I have present simple question with how. How ในตำนานนะครับ คราวนี้มาดูกัน Have a look on board มาดูบนกระดานมีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูอันแรก how ใช้คู่กับ present simple ในตระกูลของ verb to be เจอทุกวันเลยอะไรครับ How are you เป็นคำถามแบบสุภาพว่าสบายดีไหมเราตอบต่อว่าไงครับ I'm fine ก็คือตอบแบบเต็ม grammar I'm fine หรือว่าตอบแบบย่อตอบอะไรครับ fine I'm fine นะครับ I'm fine แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น American expression เราสามารถถามว่า how do you do หรือว่าเวลาตอบเราใครถามเรามาว่า how do you do ให้เราตอบ how do you do นะครับ how do you do มาเราก็ how do you do กลับอ่ะคราวนี้เขาจะใช้ตอนไหน how do you do โดยปกติเขาจะใช้ตอนพบกันครั้งแรกเป็น introduction นะครับ เป็น introduction greeting อือฮึอ่ะมาดู ต่อไปปกติแล้วถ้าในชีวิตประจำวันเขาถามว่าไงครับ how are you doing เราก็ตอบ I'm fine หรือว่า fine ก็ได้ครับ เราสามารถใช้ form present continuous ได้ how are you doing ต่อไป number three what we have number three number three we have how tall ก็คือใช้ how บวก adjective นะครับ ถามว่าสูงเท่าไหร่ โดยปกติแล้ว how tall are you เราจะไม่ออก r นะครับ เราจะ silent a ออกเป็น how are you แล้วสูงเท่าไหร่เราก็ตอบ I'm เท่าไหร่ครับ one hundred centimeters um sorry one hundred seventy-five centimeters tall ฉันสูง อ่า เอาสูงไปวางไว้ข้างหลังนะครับ adjective I'm one hundred seventy-five centimeter แล้วก็วาง tall ลงไปสูงนะครับ ต่อไปเป็นอะไร how many เราสามารถถามเป็นเซนติเมตรก็ได้ เราถามว่า how many centimeters do you have oh sorry sorry how many centimeters do you stand คุณยืนกี่เซน อ่า เราก็ตอบ I stand ใช้เป็น verb นะครับ แปลว่ายืน I stand one hundred seventy-five centimeters ฟอร์มนี้ก็คือใช้ทั่วๆไป แต่ว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลหลวงเก่าๆสมัยก่อน เราอาจจะเขาจะถามเราแค่ว่า tall อ่า น้ำหนักเขาถามเราว่าไงครับ W E I G H T weight tall weight สูงหนักเท่าไหร่อ่า เมื่อก่อนนี้เครื่องวัดความสูงเนี่ยมันจะเป็นไอ้เครื่องที่เป็นแบบต้องยืนเอาหัวแนบแล้วก็ปล่อยลงมาใช่ไหมครับ ถ้าเด็กคนไหนดื้อๆเราก็จะปล่อยปักลงมาบนหัว ซึ่งตอนนั้นผมก็โดนบ่อยเหมือนกัน อ่าโอเค number four ยังไงครับ ต่อไปถามน้ำหนัก how much do you weigh อ่าฮะ how much do you weigh ดูตกไปแล้ว how much do you weigh weigh แปลว่าน้ำหนักนะครับคำกริยาแปลว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่ how much do you weigh น้ำหนักเท่าไหร่ I ก็ตอบ I weigh one hundred kilograms อ่าเรียวร้อยโลก็จัดไป หรือว่าถามแบบ informal นะครับ ก็คืออะไร what's your weight what your weight อืมแล้วก็เราก็ตอบไปเลยครับ น้ำหนักเท่าไหร่ก็ว่าไป one hundred kilograms หรือว่า pounds ก็ได้นะครับ ถ้าในอเมริกาก็จะใช้ปอนด์เป็น pounds แทนนะ ว่าน้ำหนักค่าเป็นเอ่อ ใช้ระบบ Imperial อ่าฮะถ้าเป็นเซนติเมตรก็เป็นระบบ Metric อ่ามาดูต่อไปเป็นอะไรครับ number five อ่าการถามจำนวนและ how much ใช้กับนามนับไม่ได้ how many ใช้กับนามนับได้ บวกกับอะไรครับ present simple มีอะไร How much money do you have เราก็ใส่คำนามที่เราจะถามลงไปคำนามที่นับไม่ได้ How much money do you have เงินนับไม่ได้นะครับ How much money do you have คุณมีเงินเท่าไหร่ เราก็ตอบไป I have อ่าถ้าเราถามราคาล่ะ How much does it cost ก็คือของชิ้นนั้นเนี่ย it ก็คือมันราคาเท่าไหร่ หรือว่าเราจะถามฟอร์มสั้นๆ ที่ฝรั่งชอบใช้ ให้คนไทยเข้าใจง่ายๆคืออะไรครับ How much is it? How much is it? อืมมันเท่าไหร่เราก็เอา is กับ it มารวมกัน is it ก็เป็น is it How much is it นะครับ ต่อไปเวลาเราตอบตอบว่ายังไงครับ It cost มันก็คือมีราคา it cost ราคาเท่าไหร่ครับ ก็ใส่จำนวนไป it cost one hundred or it cost one hundred, it cost one hundred fifty เราก็บอกไป อ่ะมาดูถ้าเราถามหา มีกี่ชิ้น ถามหาจำนวนนับ อ่ะสมมุติว่า เราก็ตอบราคาตกลงกันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปถามจะเอากี่ชิ้น อืม How many pieces do you want? How many pieces do you want? อ่า คุณต้องการกี่ชิ้น I want อืมก็ I want ก็คือฉันต้องการ หรือว่ายังไงครับ ถ้าเราไม่ใส่ piece ก็ได้ เรารู้อยู่แล้วว่าของอยู่ข้างหน้าเรามันนับเป็นชิ้นมีกี่ชิ้นเราก็ถามไป How many do you want? หรือว่าอะไรครับ How many แบบสุภาพอะไรครับ Would you like to take หรือว่า have ก็ได้ How many would you like to take? How many would you like to have? แล้วเวลาเขาตอบเขาตอบแบบสุภาพว่าไงครับ I like เออจะเลือกว่าออกเสียงอึดก็ได้นะครับ I'd like หรือว่า would like ก็ได้ I'd like I'd like I'd like to have อะไรครับ I'd like to have หรือว่า I'd like to take ก็ได้ เท่ากับว่า I like to take how many pieces ก็ว่าไป หรือว่าบอกเป็นกิโลก็ได้ถ้าของแบบนั้นขายเป็นกิโล อ่ะโอเค มาลองทวนกันอีกทีหนึ่ง Repeat after me. Have a look on board. How are you? แล้วตอบว่าไงครับ I'm fine, fine. How do you do? How do you do? How are you doing? How are you doing? อ่า doing นะครับ เวลาพูดให้เป็นธรรมชาติเราก็จะไม่พูดเงอะและเราก็พูดเป็น in แทน How you doing? แล้วก็ I'm fine, fine. อ่า สูงเท่าไหร่ How tall are you? How many centimeters do you stand? I stand. How much do you weigh? I weigh. What's your weight? one hundred kilograms. อ่า How much money do you have? How much does it cost? How much is it? It costs. Mm-hmm. How many Pieces นะ เราใส่จำนวนชิ้นก็ได้ How many pieces do you want? How many pieces would you like to have? Or how many pieces would you like to take? หรือว่าเราจะไม่ใส่เลยก็ได้ ก็เป็นอะไรครับ How many would you like to take? How many would you like to have? เวลาเขาตอบเขาตอบถาม one ตอบ one I want ถาม like ตอบ like I'd like to have I'd like to take นะครับ Okay, thanks for watching and I hope this helped. If you want to talk to me or you have any questions, just leave me a comment. See you next time. Bye bye.